สีชมพูออกสว่างสว่างนิดนึงแล้วกันครับทุกคนครับอ่ะแปะแปะแปะเข้าไปแบบนี้ก่อนนะทุกคนนะ ประตูมันอยู่ตรงไหน ประตูเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับเออเราทำผนังก่อนเราทำผนังก่อน สร้างตรีมก่อนสร้างตรีมก่อน พี่ไม่จำเป็นต้องอ่า ทำฉากทั้งหมดนะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราก๊อปไปนะครับเราก็เอาไปทำประมาณนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ ก็จะต้องมีเสาด้วยเออ มีความเข้มของโรงงานขึ้นมานิดนึง ข้างในโรงงานจะแบบหน้าตายังไงดี พี่ก็จะใส่สีชมพูเข้มลงไปนะครับตรงแบบ บริเวณที่จะเป็นแนวเสานะทุกคนนะอุ้ย ผิด ผิดไข่ครับทุกคนครับกลายเป็นไข่ใหญ่เลย แบบนี้นะทุกคนนะเวลาก๊อปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จิ๊บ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  มาดูกันนะทุกคนนะว่ามันจะออกมาดูเป็นโรงงานไหมนะ เออส่วนข้างล่างตรงนี้นี่เดี๋ยวเราเจาะแล้วก็วางลาวานะครับทุกคนครับข้างล่างตรงนี้ที่เดี๋ยวไล่เจาะหมดเลยนะทุกคนนะแล้วก็วางเป็นลาวาแทนนะครับ อืม โรงงาน แต่แล้วก็แบบต้องแบบมีเครื่องจักรโรงงานก็ต้องแบบมีเครื่องจักรนะทุกคนนะ เราจะเอาสีนี้แล้วกันครับทำเป็นแบบหน้าตาให้มันดูเป็นแบบมีเครื่องจักร เอ่อ เนี่ยมันมันต้องเจาะประตูมาก่อน มัน <laughs> ไม่เจาะประตูมามันไม่รู้จริงๆนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะ ประตูอยู่ตรงนี้นะครับประตูอยู่ตรงนี้ โอ้โหแบบเฉียวเฉียวพอดีเลยอ่ะ งั้นเอาขยับมาตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ อืม ทำเป็นเครื่องจักรนะครับทำเป็นรูปเครื่องจักรขึ้นมา แล้วก็สีเข้มขึ้นนะทุกคนนะสีเข้มขึ้นเอาแบบใส่เป็นขอบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองใส่เป็นปุ่มปุ่ม แล้วก็ใส่สีเทาลงไป นี่พยายามใส่ลงไป <laughs> ไม่รู้ว่าดูแล้วดูเป็นเครื่องจักรไหม อืมใส่สีแดงเข้าไปครับทุกคนครับ ใส่สีเขียว เรืองแสงลงไปด้วย เออแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ดูมีความเป็นโรงงานอยู่นิดนึงนะครับทุกคนครับ ใส่เป็นแบบจอมอนิเตอร์นะทุกคนนะใส่สีฟ้าลงไปครับ อืม อันนี้คือจอมอนิเตอร์ ใส่สีเทาล้อมรอบ อ่ะก็ดูมีความเป็นโรงงานอยู่นะมีความเป็นโรงงานอยู่ เสร็จแล้วอ่าปรับข้างบนนิดนึงปรับข้างบนให้มาดูมี texture นิดนึงครับทุกคนครับโดยการไล่สีนะทุกคนนะโดยการไล่สีครับใส่สีชมพูเข้มๆนิดนึง ปาดลงมาแบบนี้นะครับทุกคนครับ ยี่สิบช่องได้หรือเปล่าไม่รู้นะตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ตีเฉียงครับทุกคนครับตีเฉียง คือจริงๆคือตีพลาดแหละ <laughs> ตอนแรกจะปาไปอีกที่หนึ่งแล้วมันมันมันไม่โดนก็เลยแบบเออทำเป็นแบบ ใส่ขอบเฉยเลยนะทุกคนนะ โอเคนี่ ให้ดูมีความแบบเหมือนกรงเหล็กนะทุกคนนะให้ดูมีความเหมือนกรงเหล็กขึ้นมา เสร็จแล้วก็แบบมีท่อมีอะไรแบบระยงระยางลงมา อืมแบบนี้ครับทุกคนครับเออ อืม แบบนี้ครับทุกคนครับ เออ ดูมีความเป็นโรงงานขึ้นมาไหม เออ พี่ว่าก็ดูมีความเป็นโรงงานขึ้นมาอยู่นะ อือหือ มีตุ๊กแกมาร้องทักด้วย มีตุ๊กแกมาร้องทักเฉย อ่ะ มีใส่ขอบให้นิดนึงด้วย มีใส่ขอบให้นิดนึงด้วย โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดเหยียบเนาะทุกคนเนาะ เป็นจุดเหยียบขนมแล้วก็ข้างล่างต้องใส่เป็นลาวาลงไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะก๊อป ก๊อปผนังก่อน เราเน้นทำผนังก่อน เน้นทำผนังอย่างเดียวเลย ชึบนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ก๊อปนะครับ วางนะครับทุกคนครับ ทำทีละด้านนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเราก๊อปด้านเดียวข้ามไปเลยนะทุกคนนะ นี่ เสร็จแล้วเราลากยาวครับทุกคนครับ ลากยาวไปสุดเลยนะ จึ๊ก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 ไม้ถึงครับทุกคนครับ ไม้ถึงครับ ชึบ โอเคครับทุกคนครับ อันนี้เลยก็ลบทิ้งไปนะครับ ทุกคนครับ เลยก็ลบทิ้งไป อ่ะ เสร็จแล้วก็ก๊อปนะครับ ทุกคนครับ คลุมไว้ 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 ชึบเขาให้ โอ้ยพอดีเลยทุกคน เออ แปรงมันถึงพอดี ก็ดึงลงมานะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ขยับไปทาง X หนึ่งช่อง เออ โอเค อ่ะ ดูมีความเป็นโรงงานขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ เออ ทำออกมาแล้วสวยว่ะเฮ้ย แม่ ถูกใจเลย ถูกใจเลยนะครับ ทุกคนครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปครับทุกคนครับ ก๊อป เราต้องคุมราก อ่า แนวใหม่นะทุกคนนะ จุ๊บ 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 มาถึงไหม ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง เอาถึงแค่ตรงนี้นะครับ เออ ไม่ถึง เอาถึงแค่ตรงนี้ ก๊อปปี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ อืม เอาวางไปก่อน วางไปก่อนทุกคน วางไปก่อน ไม่แน่ใจวางไปก่อน โอเค ต้องเลื่อนซ้ายหนึ่งช่องนะครับ จึ๊บเข้าให้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนซ้ายหนึ่งช่องด้วยนะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เลื่อนลงมาอีกครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ทาง X นะครับ จึ๊บ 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 กดว่าง เลยเหรอ เลยเหรอ เลยกดแบ็กกลับมาก่อน <laughs> เดี๋ยว มาเลยทะลุไปด้านนู้นทุกคน เอาใหม่ใหม่ อืม ดูอยู่ข้างบนดูอย่างนี้เห็นชัดดีกว่านะทุกคนนะเอออยู่ข้างบนดูอย่างนี้เห็นชัดดีกว่า เลื่อนไปอย่างนี้ครับทุกคนครับเออ จึ๊บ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 นี่เห็นไหมทุกคนพอดีเลย อ่าเยี่ยมไปเลยครับทุกคนครับ โอ้โหโรงงานเราสวยมากเลยอะ สีชมพูน่ากินด้วยนะทุกคนนะสีชมพูน่ากินด้วย ลบฝั่งนี้ก่อนลบ เออเราอาจจะใช้วิธี extrude เอาทุกคนมันเร็วกว่านะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็ลบก่อนครับจึ๊บเนี่ย extrude มันจะ extrude ได้เฉพาะบริเวณที่มันเป็นว่างๆเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปตรงนี้มาครับนี่ จึ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงมาเลยนะครับทุกคนครับเอามาชิดเลยนะทุกคนนะชิดเลยครับจึ๊บ อ่าเป็นไงล่ะเออเป็นยังไงล่ะ สวยงามครับทุกคนครับสวยงาม ต่อไปก็ก๊อปตรงนี้นะครับทุกคนครับก๊อปปี้นะครับแล้วก็วางนะครับแต่พี่จะเอาวางข้างบนครับวางลอยๆเลยนะวางลอยๆเลยครับชึบแบบนี้ทุกคนนะเสร็จแล้วก็หมุนครับ อืม มันหมุนข้างได้แบบนี้นะทุกคนนะอ่าเป็นไง เสร็จแล้วเราก็ย้ายครับทุกคนครับย้ายเลย ลงมา ไปทาง หลัง จึ๊บโอเคแล้วก็ลงมาอีก ชิดโอเค ไปทางซ้าย จึ๊บโอเคครับทุกคนครับนี่โอ้โห แม่นี่มัน เหมาะสมกับสายขี้เกียจจริงๆเลยนะทุกคนนะ ก๊อปขึ้นมานะครับลบตรงนี้ทิ้งนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมนะทุกคนนะเหมือนเดิม ก๊อปด้านนี้นะครับก๊อปด้านนี้นะครับ ชึบเข้าให้นะครับแล้วก็เอาไปชิดผนังด้านนี้นะครับ มาสิ มาถึงไหม extrude มานะทุกคนนะ เออ แบบนี้ครับ โอ้โหโรงงานขนมเราเสร็จละบอกเลยว่าเสร็จละ เดี๋ยวค่อยทำตกแต่งที่เหลืออีกทีหลังนะทุกคนนะเราทำฉากก่อน ทำประกอบฉากก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ copy นะทุกคนนะเอามาวางอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนี่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บสูงขึ้นมาครับตึ๊บตึ๊บนะครับถอยหลังหนึ่งเก้าครับฝาบเขาให้นะทุกคนนะ จึ๊บเขาให้นะครับ ครอบเข้าไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ขยับนะครับทุกคนครับ หมุนดีไหมหมุนนิดนึงครับทุกคนครับ เออหมุนนิดนึง X มาด้านนี้นะครับ จึ๊กจึ๊กนะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ แพทนะครับ ว่าง โอเค ใช้ได้ครับทุกคนครับ บินขึ้นไปดูนิดนึง อ่าโรงงานเรานะทุกคนนะ โอ้โห ดูแบบวิลลี่วองก้ามากอะสีชมพูแจ๋วเลยนะทุกคนนะ ด้านนี้ก็จะเป็นฉากแบบนี้ครับ เดินเข้าไปในโรงงานสีชมพูวันนี้นะครับ ทุกคนครับ พอเข้ามาข้างในก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางทางออกตรงนี้นะทุกคนนะ พอออกมานะครับ ฉากตรงนี้ จะเป็น หิมะแล้วกัน เพราะว่าเราจะทำศัตรูเป็นหมีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำฉากเป็นฉากหิมะก่อนนะทุกคนนะ งั้นด้านนี้สีขาวอะโอเคละ เราก็จะทำสูงมาประมาณนี้นะครับ ใส่ท้องฟ้าเข้าไปนะทุกคนนะ ใส่ท้องฟ้าเข้าไป จึ๊บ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  ทุกอย่างดูขาวโพลน สองช่องนะครับยี่สิบช่องโอเคประมาณนี้ทุกคน ท้องฟ้าแบบขั้วโลกนะครับแปะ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  แปะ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  โอเคแล้วก็สีก็จะเข้มขึ้น อืม ได้นะครับเสร็จแล้วก็เข้มขึ้นอีกนะครับทุกคนครับ โอ้โหนี่เข้มสุดยอดเลยนะครับเป็นสีท้องฟ้าที่เข้มมากๆ อันนี้ต้องระวังแล้วนะเพราะว่าด้านนู้นเราทำผนังไปแล้วนะครับถ้าเราปาข้ามฟาก มันจะไปโดนผนังอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนนะอันนี้ต้องระวังละ อย่าให้มันข้ามไป ได้นะทุกคนนะ อ่านี่ท้องฟ้าแบบขั้วโลกนะครับทุกคนครับเอ่อโซนด้านนี้จะเป็นหิมะนะทุกคนนะเป็นหลักนะครับเป็นหิมะเป็นหลัก อืม อ่าประมาณแบบนี้นะครับทุกคนครับ แต่ด้านนี้ก็จะแบบเป็นภูเขาหิมะไงเป็นภูเขาหิมะ ปาเข้าไปแบบทำก้อนเมฆก่อนนะครับทุกคนครับทำก้อนเมฆก่อน ภูเขาหิมะจะทำยังไงดี ก็ใช้สีฟ้านี่แหละทำไหมทุกคนลองดูนะครับว่าจะทำออกมาแล้วจะเป็นภูเขาหิมะไหม มันดันเป็นสีเดียวกันกับท้องฟ้าไง อืมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สีที่เข้มๆครับทุกคนครับ หรือไม่ก็ใช้สีที่แตกต่าง แบบนี้นะทุกคนนะ อืม แบบนี้ครับทุกคนครับ อ่ะก็ดูมีความเป็นภูเขาหิมะอยู่นะ เออ ดูมีความเป็นภูเขาหิมะอยู่ อ่ะ เราจะลองก๊อปดูนะครับทุกคนครับ ลองก๊อปดู จริงๆพี่ทำการลบฝั่งนี้แล้วพี่ extrude ยาวๆดีกว่าทุกคน เออ extrude เอาจะเร็วกว่านะ นี่ครับ ลบไปจนสุดเลยนะทุกคนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ภูเขาหิมะมันถึงตรงไหนวะเนี่ย มันถึงแค่ตรงนี้ทุกคน เออ ตรงนี้ลืมทำกำแพงครับ ตรงนี้ลืมทำกำแพง อืม ชึบเข้าให้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ดึงมานะครับ ดึงมาให้สุดนะครับ ดึงมาให้สุดตรงนี้เลยนะครับ ชึบ ได้อีกนิดนึงครับ ได้อีกนิดนึง ชึบ ชึบ มา ฟึบ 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 อ่า โอเค ทุกคน โอ้ สวยอยู่นะ พี่ว่าสวยอยู่ เออ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ก๊อปไปเลยครับทุกคนครับ ก๊อปไปวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ก๊อปปี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ จึ๊ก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  อ่ะ วางตรงนี้แทนแล้วกันนะครับ ทุกคนครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ตรงไหนเป็นขอบเป็นมุมแล้วสีมันเข้ากันเหลือเกิน อืม มันเป็นสีขาวไง มันก็เลยแบบ โอ้โห เข้ากับสีขาวเหลือเกินนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ย้ายลงมานะครับ ทุกคนครับ จึ๊ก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  เลยครับ ทุกคนครับ เออ เอาลงมาข้างล่างนะครับ สูงไปนะครับ อืม ด้านนี้นะครับ เป็น Z บวกหนึ่งบวกสองนะครับ กดวางนะครับ อ่า ได้ละ ต่อไปนะครับทุกคนครับ ก็อีกฝั่งผนังนะครับ ฝั่งผนัง กะว่าสองช่องอ่ะ ก๊อปไปก่อนครับทุกคนครับ ก๊อปไปก่อน อืม เอาวางสูงๆไว้นะทุกคนนะ วางสูงๆไว้ครับ เพราะเราต้องการจะหมุนมันนะทุกคนนะ อ่าโอเค เสร็จแล้วก็หมุนครับ ชึบ ชึบ ย้ายลง ฟึบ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  แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวาดรูป อ่ะ โรงงโรงงานอะไรต่อนะทุกคนนะ จากจุดที่แบบมันโผล่ออกมานะครับ เราไม่แน่ใจว่ามันจะโผล่มาตรงไหน เดี๋ยวเรารอทำแบบให้มัน advance กว่านี้ก่อนนะทุกคนนะ <laughs> วางยากเหมือนกันนะเนี่ย วาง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  ลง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 นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ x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  นะครับทุกคนครับ ไม่สุดทั้งทั้งด้านสักด้านหนึ่งเลย เออ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ไปด้านนี้ก่อนก็ได้ เออ นี่ทุกคน ส่วนตรงนี้ก็ทุบตรงนี้ทิ้ง โป๊ะ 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 นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ก๊อปมัน extrude มานะทุกคนนะ ชึบ ชึบ อ่า เป็นไงทุกคน เออ ฝั่งนี้ก็จะดูเหมือนขั้วโลก เออ เป็นขั้วโลก แล้วก็ศัตรูที่ต้องเจอในแมปนี้ก็คือหมีขาวนะครับทุกคนครับ เจ้าหมีขาวตัวน้อยนะทุกคนนะ ถ้ากำจัดหมีขาวไม่ได้ ทุกคนก็จะผ่านด่านไม่ได้อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ เอ่อ x ลบหนึ่งไม่ใช่ครับ x ต้องบวกหนึ่งนะครับ y ต้องลบหนึ่งนะครับ วางลงไปนะครับ โอเค นี่เยี่ยมเลยครับทุกคนครับ อ่ะ เราทำสามด่านก่อนนะทุกคนนะ ทำสามด่านก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ